รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมคะ ถ้าดิฉันพูดคำว่า Smart Farming กับเกษตรกรไทยเมื่อประมาณสัก 10 ปีที่แล้ว หลายคนก็จะบอกว่านี่คือเรื่องที่ไกลตัวเกินไป แพงเกินไป แล้วก็เหมาะสำหรับฟาร์มใหญ่ ๆ เท่านั้น วันเวลาผ่านไปยุคนี้สมัยนี้อะไรก็เปลี่ยนไปแล้วค่ะ ชาวนาไทยทุกวันนี้นะคะ เขามีโดรนเกษตรเอาไว้พ่นยาเอาไว้ใส่ปุ๋ย ส่วนชาวสวนเองเขาก็มีระบบโรงเรือนอัจฉริยะที่มีการควบคุมความชื้นได้ ควบคุมการรดน้ำได้ ถ้าอย่างนั้นยุคนี้สมัยนี้สามารถเรียกเกษตรกรไทยเนี่ยว่าเป็น smart farmer ได้หรือไม่ วันนี้นะคะเรามาชวนคุยเรื่องนี้กับคุณการพันธการ ซึ่งเป็นคนที่ดูแลงานทางด้าน CSR ของปตท.ค่ะ
แนวโน้มในการก้าวเข้าสู่คำว่า Smart Farmer เนี่ยมีในทิศทางที่ดีขึ้น ถ้าจะถามผมว่าตอนนี้เกษตรกรไทยเป็น Smart Farmer ได้หรือยัง ในมุมมองผมคิดว่า น่าจะยัง เพราะว่า 1คำว่า Smart Farmer เนี่ยมันจะประกอบด้วย 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือข้อมูล การจัดการแปลงกระบวนการการผลิต มันต้องมีความแม่นยำมีประสิทธิภาพ แล้วก็สามารถใช้งานซ้ำได้ ส่วนที่2เนี่ยเรื่องเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมที่จะเข้ามาเสริมในส่วนนี้
จากตรงนี้เป็นต้นไปเราต้องทำอะไรยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วผมมองว่า2ส่วนนะครับแบบที่ผมบอกไปช่วงต้นนะครับก็คือเรื่องการเก็บข้อมูลการจัดการแปลงกระบวนการการเพาะปลูกทั้งหมดเนี่ยต้องมีการเก็บข้อมูลเพื่อให้สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันมีประสิทธิภาพ
ค่ะ
หรือต้องปรับปรุงอะไรตรงไหนบ้างส่วนที่2ก็คือเรื่องการเอานวัตกรรมหรือเทคโนโลยีเนี่ยที่จะเข้ามาช่วยตัวกระบวนการเนี้ยเพื่อยกระดับให้เกษตรกรเนี่ยสามารถเพาะปลูกได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ตอนนี้ทำไปทั้งหมดกี่พื้นที่แล้วเข้าไปพัฒนาทางด้านไหนบ้างคะ
โครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้มกลุ่มปตท.เนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี 2564 ก็จะมีงานทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันนะครับก็จะมี Smart Farming Smart Marketing แล้วก็ CBT ก็คือการท่องเที่ยวชุมชน ส่วนผมเนี่ยจะดูในส่วนของงาน Smart Farming ตอนนี้ทั้งหมดจะมีอยู่ 45 พื้นที่นะครับ หลักๆเนี่ยเราไปทำอยู่ประมาณ 3-4 อย่างด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็คือเราก็ต้องลงพื้นที่ชุมชน ลงไปช่วยออกแบบข้อมูลกับเกษตรกรว่าเรามีตรงจุดไหนที่ต้องไปเพิ่ม หรือไปลดตรงไหนเพื่อให้เขามีการเพาะปลูกได้อย่างมีประสิทธิภาพ พอเรารู้ concept ทั้งหมดเราก็จะเอาอุปกรณ์หรือนวัตกรรมที่เหมาะสมกับแต่ละพื้นที่เนี่ยเข้าไปประยุกต์ใช้งานตรงความต้องการของเกษตรกร อย่างเช่นตัวระบบ IoT ตัวโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ตัวโรงเรือนเนี่ยเพื่อให้ประสิทธิภาพในการเพาะปลูกเนี่ยดียิ่งขึ้น ตอนเราเอาเข้ามาเนี่ยเราไม่ได้แค่นำอุปกรณ์มาให้อย่างเดียว เราต้องมีการสอนมีการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญให้เกษตรกรกับคนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยเขาสามารถดูแลตัวเองได้ โดยที่นำนวัตกรรมกับเทคโนโลยี แล้วก็องค์ความรู้ที่เรามีให้เนี่ยไปใช้ได้อย่างยั่งยืน
จะเป็นการช่วยยกระดับรายได้ของเกษตรกร ให้พวกเขาเนี่ยมีองค์ความรู้ แล้วก็สามารถทำต่อไปได้ยาวๆ ไปอย่างยั่งยืนแบบที่ปตท.ตั้งหวังไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมคะตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมามีการพูดกันหนาหูค่ะว่าการที่ประเทศไทยจะสามารถหลุดพ้นออกจากกับดักรายได้ปานกลางนั้นเรามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์เข้ามาเป็นตัวช่วยณวันนี้ Smart Farming คือเทคโนโลยีที่เกษตรกรไทยสามารถเข้าถึงได้แล้วค่ะ สิ่งที่จะต้องทำต่อไปก็คือว่าทำอย่างไรก็ได้ทำให้เก่งขึ้นทำให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นและที่สำคัญที่สุดต้องทำให้ยั่งยืนขึ้นด้วยวันนี้นะคะโลก360องศาหมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันใหม่วันและเวลาเดียวกันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
45ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
Amarin Tiwi.